สวัสดีครับเด็กๆพบกับครูเล็กนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับของ คอร์สม.3 นะครับ คอร์สม.3 เล่มที่2นะครับที่ใน คอร์สเนี้ยเราจะเรียนอะไรกันบ้างนะครับ เนื้อหาที่ครูเล็กพูดถึงตรงนี้นะครับเด็กๆสังเกตเราจะเรียนเรื่องของตรีโกณมิตินะครับตรีโกณมิติเนี่ยจะเป็นเรื่องของการแก้สามเหลี่ยมนะครับการแก้สามเหลี่ยม การแก้สามเหลี่ยมเราเรียนอะไรมาบ้างนะครับเราเรียนเรื่อง สามเหลี่ยมคล้ายนะครับเราเรียนเรื่องของ พิทาโกรัสนะครับแล้วก็เรียนเรื่องของตรีโกณมิตินะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวเราไปรู้จักตรีโกณมิติกันนะครับอันที่2เรื่องวงกลมวงกลมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเลขาคณิตนะครับวงกลมเนี่ยโจทย์ ของวงกลมเนี่ย มันเหมือนชื่อวงกลมเลยนะมันกลมกลิ้งเนี่ยนะครับโจทย์ของวงกลมเนี่ยจะมีความยากพอสมควรถึงยากมากนะครับเดี๋ยวเราจะเรียนกันสังเกตเห็นไหมครับเขาจะเอาวงกลมเนี่ยเก็บไว้เป็น ตัวสุดท้ายเลยนะครับในม.1 ในม.ต้นนะครับในม.ต้น ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราจะมีเรื่องโจทย์นะครับแล้วก็มีการพลิกแพลงการแก้สมการเชิงเส้น2ตัวแปรเนี่ยครูเล็กเชื่อว่าเด็กๆส่วนใหญ่จะทำเป็นนะครับใครทำไม่เป็นหรือใครลืมไปแล้วเดี๋ยวครูเล็กทบทวนให้แล้วในเรื่องของระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรหรืออาจจะเป็น3ตัวแปร4ตัวแปรเนี่ย การแก้นะครับการหาคำตอบไม่ยากนะครับแต่ว่าเราจะไปดูเรื่องของการประยุกต์การใช้แล้วก็รวมถึงโจทย์ นะครับโจทย์ปัญหาโจทย์เนี่ยมันจะมีเกี่ยวข้องกับสมการเชิงเส้น2ตัวแปรหลายเรื่องนะครับที่เด็กๆควรจะรู้นะครับ ต่อมาเราพูดถึงความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอันนี้ครูเล็กก็จะมีข้อมูลต่างๆให้เด็กๆมากพอควรเพื่อให้เด็กๆมีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์รวมถึงเขาเรียกว่า มีความชำนาญนะครับเมื่อเราเจอโจทย์ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันหรือว่าการสอบที่โรงเรียนนะครับเรื่องของความน่าจะเป็น และปิดท้ายรายการด้วยเรื่องของ พีระมิดปริมาตรทั้งหลายแหล่นะครับไม่ว่าจะเป็นพีระมิดนะครับกรวยหรือโคนนะครับโคนก็คือเหมือนโคนไอศครีมเนี่ยนะครับแล้วก็ทรงกลมอันนี้คือเดี๋ยวเราจะเรียนกันเอาล่ะเราเริ่มต้นเรียนที่ตรีโกณก่อนนะครับเด็กๆเริ่มที่ตรีโกณ ตรีโกณมิตินะครับ เด็กๆครับตรีโกณมิติเนี่ยเราเรียนในชั้นม.ต้นนะครับแล้วตรีโกณมิติเนี่ย สำหรับหลายๆคนนะครับ ทิ้งความรู้ของตรีโกณมิติเลยนะครับบอกว่า มันยากไม่อยากจำนะครับแล้วก็ทิ้งมันไปเลยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าถ้าเกิดเป็นข้อสอบเกี่ยวกับตรีโกณมิติก็ คะแนนมันอาจจะไม่ได้เยอะมากก็ตัดทิ้งไปนะครับแต่ครูเล็กจะบอกเด็กๆว่า <coughs> จริงๆแล้วตรีโกณมิติเนี่ยถ้าถามครูเล็กว่ายากไหม อ่ะตอบได้ว่ายากนะครับแต่มันมีวิธีการเรียนเดี๋ยวครูเล็กจะบอกให้นะครับมันมีวิธีการเรียนนะครับแล้วก็อันดับแรกเลยนะครับเด็กๆต้องบอกตัวเองเลยว่า อย่ามองว่าตรีโกณมิติ ยากนะครับตรีโกณมิติเป็นความรู้ที่เด็กๆทุกคนเรียนได้และจะสามารถทำโจทย์ตรีโกณมิติได้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ ครูเล็กบอกไว้ให้เลยนะครับอย่าไปคิดว่าเอ้ยมันยากมันเราไม่ไหวอันเนี้ยพวกเนี้ยตัดทิ้งไปจาก วิธีคิดของเราเลย ถ้าเราเรียนรู้อย่างเข้าใจนะครับตรีโกณมิติเนี่ยอันที่1เรียนรู้ได้แล้วสนุกนะครับ อันที่2ตรีโกณมิติเนี่ยเป็นพื้นฐานนะครับถ้าเราเรียนตรีโกณมิติในชั้น มัธยมต้นเนี่ย มันจะต่อเนื่องในชั้นมัธยมปลายแล้วถ้าเด็กๆไปเรียนในสายคำนวณไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สาขาอื่นๆทางด้านวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับการคำนวณเนี่ยตรีโกณมิติเนี่ยจะตามไปทุกที่นะครับเวลาเราเรียนเรื่องของแคลคูลัสอย่างเงี้ย integration พวกเนี้ย ฟังก์ชันตรีโกณมิติเนี่ยจะตามไปทุกที่เลย ดังนั้นถ้าเด็กๆนะครับ จดจำความรู้ตรงนี้มีความรู้เรื่องตรีโกณมิติในระดับม.ต้นอย่างดี เด็กๆจะมีพื้นฐานที่สำคัญแล้วก็การเรียนตรีโกณมิติ ในระดับม.ปลายในระดับมหาวิทยาลัยจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาสำหรับเด็กๆนะครับอันนั้นอันที่1อันที่2ครูเล็กจะบอกว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องตรีโกณมิติเราได้เปรียบ นะครับอย่างที่ครูเล็กบอกมีบางคนเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเรียนอ่ะทีนี้ ก่อนที่ครูเล็กจะไปพูดถึงเรื่องของตรีโกณมิติในรายละเอียดนะครับครูเล็กมีหลักอยู่นิดหนึ่งเองนะครับในการเรียนตรีโกณมิตินะครับมีหลักแบบนี้เลยนะครับอ่ะ ครูเล็กจะให้หลักอันหนึ่งไว้ให้เลยนะครับ เด็กๆครับหลักในการเรียนตรีโกณมิตินะครับอันนี้เป็นของครูเล็กเองเลยนะครับ ตั้งแต่ครูเล็กเรียนมาเนี่ยนะครับหลักในการเรียนตรีโกณมิติเนี่ยนะครับ อันที่1นะครับอันที่1ทำความเข้าใจนะครับทำความเข้าใจว่า เรื่องนั้นเรื่องนี้อัตราส่วนคืออะไรไซน์คืออะไรคอสคืออะไรนะครับโคฟังชันคืออะไรเนี่ยเรา จำนิยามเราเข้าใจนิยามเข้าใจว่าสิ่งที่เขากำหนดเนี่ยคืออะไรนะครับนั่นคือทำความเข้าใจ นะครับทำความเข้าใจ นี่เด็กๆครับเวลาเราเรียนรู้ทุกเรื่องนะครับรวมถึงตรีโกณมิติด้วยเนี่ย เราทำความเข้าใจแต่เนื่องจากว่าความรู้เนี่ยมันเยอะนะครับถึงแม้ว่าเราจะทำความเข้าใจ แล้วเราจำทันทีได้ไหมเราจำทุกอย่างที่เราเข้าใจได้ไหมบางครั้งเราจำได้ไม่หมดนะครับดังนั้นอันที่หนึ่งคือทำความเข้าใจ อันที่สอง นะครับ จำ เนี่ยครับ ทำความเข้าใจแล้วก็จำนะครับจำสูตรจำสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตรีโกณมิติ ที่เด็กๆถามว่าครูเล็กแล้วมันต้องจำเยอะไหมเราต้องจำเยอะแยะไปหมดไหมนะครับมันมีวิธีการจำนะครับที่การที่เราจะจำอะไรได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราเรียนแป๊บหนึ่งแล้วเราจะจำได้เราต้องให้ความใส่ใจกับมันนะครับถ้าหากว่าเราดูแลเราก็ใส่ใจกับเรื่องตรีโกณมิติเราดูบ่อยๆทำโจทย์บ่อยๆเห็นสูตรบ่อยๆเด็กๆจะเริ่มจำได้นะครับแล้วความจำตรงนี้เรื่องตรีโกณมิติเนี่ยจะช่วยเด็กๆมากเลยจำคำครูเล็กไว้เลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ม.ปลายไม่ว่าจะอยู่มหาวิทยาลัยถ้าเด็กๆยังเลือกเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยตรีโกณมิติจะไปหากับเด็กๆทุกที่เลยนะครับแล้วก็ช่วยให้เด็กๆเรียนคณิตศาสตร์ในระดับสูงๆเนี่ยได้ดีนะครับมันอันนี้เป็นความจำนะครับและอันที่3นะครับอันที่3สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ ฝึกโจทย์หรือ เจอประสบการณ์เยอะๆนะครับว่าโจทย์แบบนี้ทำยังไงสมมุติเราทำไม่ได้ไปดูเฉลยซิไปดู อาจารย์ท่านนั้นหรือดูครูเล็กเฉลยนะครับแล้วก็ฝึกโจทย์เนี่ยมี3อันเท่านั้นเองนะครับโอเคเรามาเริ่มเรียนรู้กันนะครับ เราเริ่มจับทำความเข้าใจนะครับเรื่องจำแล้วก็เรื่องตรีโกณนะครับ ทีนี้ ในการแก้สามเหลี่ยมเนี่ยนะครับหลักๆในแง่ของ มัธยมต้นเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องของ โจทย์สามเหลี่ยมนะครับมันก็จะมีอันที่หนึ่งก็คือ ใช้ พิทาโกรัสนะครับนี่ถ้าเป็นพิทาโกรัสเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับสามเหลี่ยมมุมฉากและ ต้องรู้2ด้านนะครับจะเป็นด้านไหนก็แล้วแต่ต้องรู้2ด้านถ้าเด็กๆจำได้นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นตรีโกณนะครับ รู้1ด้าน รู้1ด้านและ1มุม มันจะต่างกันนิดนึงเห็นไหมถ้าเป็นตรีโกณเนี่ยเราต้องรู้มุมนะครับรู้มุมอันหนึ่งนะครับโอเคคร่าวๆนะครับทีนี้ในความลึกๆเนี่ยมันจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้เรา อันดับแรกก่อนว่าเอ๊ะอันไหนเป็นพิทาโกรัสอันไหนเป็นเรื่องของตรีโกณนะครับโจทย์สามเหลี่ยมนี้ครูเล็กเติมนิดนึงคือ สามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับสามเหลี่ยมมุมฉาก คราวนี้เด็กๆพร้อมนะเราจะเริ่มต้นเข้าสู่นะครับการเรียนตรีโกณมิติกันละนะครับเริ่มเข้าสู่การเรียนตรีโกณมิติ ขอโทษนะครับให้เด็กๆจดตัวนี้ก่อนนะครับขอครูเล็กทานน้ำแวบหนึ่ง ไปแล้วนะครับ นี่อัตราส่วนตรีโกณมิติเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวหลักนะครับตัวหลัก มี3ตัวเดี๋ยวเรารู้จักกันอันดับแรกครูเล็กเขียนตรงนี้ก่อนอันนี้คือ มุม A มุม B มุม C นะครับอันนี้เรายึด A นะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรายึดมุมไหน2มุมนี้เป็นมุมประกอบมุมฉากนะครับเราไม่พูดถึงมุมฉาก นี่ถ้าเราสมมุติว่าตรงนี้ยึดเป็น A นะครับเป็น A เป็นมุม A พอเป็นมุม A ปั๊บนะครับมันก็จะมีสิ่งที่ เด็กๆให้ความสนใจตัวนี้เพิ่มนะครับตรงนี้เขาเรียกว่า ด้านประชิด มุม A นะครับ ที่คุณได้เขียนว่าด้านประชิดมุม A คือความยาวด้าน AB ความยาวนะครับความยาวด้าน AB อาจจะเป็น5หน่วย8หน่วย16หน่วยแล้วแต่นะครับจะเป็นเซนติเมตรเป็นนิ้วเป็นกิโลเมตรก็ยังทำได้นะครับเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นด้านประชิดมุม A เขาเรียกประชิด เราเรียกสั้นๆว่าชิดนะครับ ทีนี้ด้านนี้นะครับ ด้านนะครับ ตรงข้าม มุม A นะครับ คุณได้ใช้คำว่าข้ามข้ามนี่คือข้ามมุม A นะครับด้านตรงข้ามมุม A เห็นนะด้านตรงข้ามมุม A ตรงนี้ด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับคุณได้เขียนว่าอย่างนี้ อันนี้คือ ด้านตรงข้ามนะครับ มุมฉาก เพราะฉะนั้นนะครับ ชื่อเล่นของ3ด้านนี้ยึดที่ A เป็นหลักนะครับชื่อเล่นของ3ด้านนี้ก็คือ ด้านนี้เรียกว่าชิด ด้านนี้เรียกว่าข้ามข้ามมุม A ด้านนี้เรียกว่าฉาก นะครับ ชิด ข้ามฉาก ชิดข้ามฉากคือความยาวด้านแต่ละส่วนยึดที่มุม A เป็นหลัก ตอนนี้เด็กๆครับเราเริ่มสู่อัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับเวลาเราเรียนอัตราส่วนตรีโกณมิติตัวแรก นะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ครับเขาเรียกว่า sin A sin A ก็คือมุม A นะครับนี่ sin A ก็คือมุม A sin A นะครับอัตราส่วน sin A มาจาก ข้ามนะครับฉาก เนี่ยข้ามฉากเห็นไหมครับอัตราส่วน sin A มาจากข้ามฉาก นะข้ามแล้วก็ฉากนะครับตัวนี้ต่อไป คุณเล็กใช้ตัวนี้นะครับต่อมาก็คือ cos A อันนี้คือชิด แล้วก็ฉาก ชิดฉากนะครับชิดฉากนี่ครับชิดแล้วก็ฉากนะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับเด็กๆอันนี้คือ tan A นะครับ tan A เนี่ย คือ ข้ามชิด Tan A เนี่ยคือข้ามชิดนะครับข้ามชิด ทีนี้ปกตินะครับถ้าเด็กๆเคยเจอเขาก็จะมีเทคนิควิธีการจำเยอะแยะไปหมดแต่ถามครูเล็กเนี่ย เอาง่ายๆเลยนะครับมันแค่3ตัวจำง่ายกว่านะครับคือไม่ต้องใช้เทคนิคเยอะแยะนะครับจำเอาง่ายๆกว่าอย่างเงี้ย เด็กๆเวลาท่องสำหรับครูเล็กนะ sin cos tan sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด นะครับ sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด นี่นอกจากเราท่องแล้วทำอย่างไรเราถึงจะสามารถจำได้นะครับวิธีการเทคนิคที่ครูเล็กแนะนำนะครับเด็กๆหากระดาษว่างๆนะครับหรือใครใช้ iPad ก็เปิดหน้าว่างๆนะครับแล้วเราก็เขียนว่า นี่คือ sin A นี่คือ cos A นี่คือ tan A แล้วดูซิว่า sin A เนี่ยเด็กๆสามารถเขียนอัตราส่วนได้ไหมจำได้ยังนะครับถือว่า sin A ข้ามฉาก cos A ชิดฉาก tan A ข้ามชิด ถ้าเด็กๆเอากระดาษว่างๆมาบนกระดาษว่างๆเลยก็ได้นะครับหรือว่าเป็นสมุดที่เหลือๆก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็น iPad ก็ได้เป็นหน้าว่างๆเด็กๆเขียน sin A cos A tan A แล้วสามารถเขียนอัตราส่วน3อันนี้ได้ เขียนสัก 2-3 ครั้งก็จะเริ่มจำได้แล้วนะครับอันนี้เป็นหลักง่ายๆไม่ต้องคิด วิธีการพลิกแพลงเยอะไปนะครับ ทีนี้ส่วนที่สำคัญอีกอันหนึ่ง มันมีสูตรที่สำคัญอันหนึ่งนะครับเด็กๆเขียนไว้อันนี้คือ ค่าของ tan A นะครับมันคือ sin A หารด้วย cos A นะครับ ถ้าเด็กๆเอา sin A ก้อนนี้นะครับที่มันเป็นอัตราส่วนเนี่ยหารด้วย cos นะครับ sin หารด้วย cos มันจะกลายเป็น tan นะครับ tan ก็คือข้ามชิด อันนี้เป็นสูตรอันหนึ่ง ตอนนี้เด็กๆรู้จักอัตราส่วนหลักของตรีโกณมิตินะครับ sin cos tan นะครับ sin cos tan ต่อมา ครูเล็กมีแค่นี้เหรอมีทั้งหมด6ตัวนะครับมีทั้งหมด6ตัว อ่ะ sin cos tan